สำหรับใครที่ต้องการเติม เอฟ ซี Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ FIFA Coin dot com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถ้าใครต้องการ เอฟ ซี Coin นึกถึง FIFA Coin dot com เลยครับผม หากต้องการเติมเกมให้นึกถึง Over Top Up กับโปรใหม่เอาใจสาย FC 24 ปลอดภัย ราคาถูก แอดมินบริการดี กับแคมเปญใหม่ล่าสุด ฟาดแข้งได้ทุกรูปแบบเปิดจำหน่ายแล้วทุกแพลตฟอร์ม มีส่วนลดมากมายไปจัดกันได้ที่เว็บ Over Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โปรโมชั่นดีๆวันนี้กับ YouTube Premium ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ พร้อมแอป YouTube Music ฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆ สมัครง่ายผ่านอีเมล สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าแอดไลน์ที่ แอท ไซน์ ทูบ สามหกศูนย์ ได้เลย สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่วัฒฟ้ากับ FC 24 Manchester United นั่นเองครับ และใน part นี้โฟกัสกันต่อนะครับผมในส่วนของการทำทีมครับ ตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในระบบ สี่ สี่ สอง แบบโบราณ ซึ่งบอกได้เลยว่าเปิดตัวเกมแรกกับเวโรนาแต่แน่นอนครับทีมที่เราเจอเนี่ยอาจจะยังเป็นทีมที่ไม่ได้แข็งกร้าวสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย สี่ สี่ สอง อาจจะมีปัญหากับทีมระดับใหญ่ๆ ก็เป็นไปได้นะทุกคน แต่ต้องมาดูกันก่อนนะครับผม ซึ่งแน่นอนควารัสเกเลียอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวพอสมควรนะครับผมเมสันเมาส์ในตำแหน่งปีกขวา ก็ยังไม่ได้ดีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยว part นี้เราอาจจะให้เป็นหน้าที่ของเดอะหมุนบ้างครับ เพราะว่าเดอะหมุนใน part ที่แล้วแทบไม่ได้ลงเลย นั่นหมายความว่าเดี๋ยว part นี้เราจะมาเติมแบ็คทั้งสองข้างกันครับ ให้เป็นแบ็คที่เหมาะกับบอลสมัยใหม่ เหมาะกับบอลที่ใช้แรง เหมาะกับบอลบุก รวมถึงบอลรับด้วยทุกคน และแน่นอนครับ แบ็คซ้ายและแบ็คขวาที่เราจ้องมองกันมาและคิดว่าน่าจะเข้ามาเติมเต็มให้กับทีมได้ครับ มีอยู่สองรายชื่อดังนี้ไปดูกันครับ ตีโอ เอร์นันเดส จาก เอซีมิลานครับ เอร์นันเดสครับ ถ้าเราเจาะลึกไปเรื่องของ status เขาเนี่ยบอกเลยว่าเอาเรื่องในเรื่องของเกมรุกและเกมรับเลยนะ แล้วก็ physical ค่อนข้างที่จะโหดจัดๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความเร็วรุกได้เก่งแล้วนะ crossing ดีเลี้ยงบอลดีนะครับผมยังมีเกมรับที่ดีเพราะว่า stand tackle พี่แกค่อนข้างดีแล้วก็ defensive awareness ก็ถือว่าใช้ได้ ผมคิดว่าถ้าเอาเอร์นันเดสมาแทนลุคชอไม่ก็จีเรลมาเลเซียรวมถึงเรกิลอนยังไงผมคิดว่าก็ดีกว่าอยู่แล้วทุกคน ราคาของเอร์นันเดสอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบวก เดี๋ยวเราไปดูครับผมว่าเราจะปิดเดียวนี้ได้อย่างไรครับ หรือต้องเอานักเตะไปแลกเพื่อที่จะ save เงินที่สุดครับ ไปดูกันช็อปอย่างต่อเนื่องครับ เราต้องปฏิวัติปีศาจแดงใหม่อีกหนึ่งครั้ง เรายังเหลือเงินอยู่อีก สองร้อย ล้านนะ ซึ่งอ่าแล้วเดียวนี้ที่เราจะยื่นไปให้กับเตโอดองเดสคือ สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์บวกกับ ยี่สิบแปด ล้านของลุคชอ และก็ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดูซิว่าเอซีมิลานเขาจะว่าอย่างไรโอ้โห เอซีมิลานบอกโอเคนะถ้าจะเอาลุคชอมาแลกเนี่ยแต่ขอเงินเพิ่มอีกเล็กน้อยละกันเอาเรื่องเหมือนกัน เมื่อกี้เรายื่นไป สี่สิบสอง ใช่ไหมแต่เขาเรียกมาที่ ห้าสิบสอง ครับ เรียกขึ้นมาอีก สิบ เอ็ม เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้มากได้ที่สุดคือ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ โอ้เขาก็ไม่ยอมนะเขาบอกขอ สี่สิบเก้า แล้วกัน บวกกับลุคชอเหมือนเดิม และเราก็ไม่ยอมครับ เพราะเราเคี่ยวอยู่แล้วงั้นขอ สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์บวกกับลุคชอเป็นอันจบสิ้นได้หรือเปล่า เรียบร้อย สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์บวกกับลุคชอนะครับผมเทรดไปสู่เอซีมิลานและเราจะได้เจโอเอโนเดสเข้าสู่ทีมของเราทุกคน let's go เอาละครับผมแบ็กซ้ายรายนี้น่าจะเป็นตัวจบให้กับแมนยูได้ด้วยอายุอานามที่ยังอยู่ในวัยกลางคนอยู่เอโนเดสครับจัดไปครับเข้าสู่ทีมแมนยูเต็ด ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะเกินควรนะผมรู้สึกว่าโอเคแต่ผมจะเพิ่มให้เป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วกันส่วนโบนัสในการลงเล่นเนี่ยจาก หนึ่งจุดหก ผมเหลือ หนึ่งจุดสอง ก็พอนะครับอ่ะจัดไปได้หรือเปล่าครับเอเจนต์กับเอโนเดสโอเคหรือเปล่าดีลนี้ เรียบร้อยปิดดีลแบบรวดเร็วครับสี่สิบเจ็ดล้านบวกลุคชอครับเราได้แบ็กซ้ายตัวจบเข้ามาแล้วครับผมจาก เอ ซี มิลานนะครับผมสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเตโอเอดอนเดสฮะอะไรครับผมมาอีกหนึ่งรายครับยกระดับแผงหลังให้กับแมนยู นี่ครับแบ็กซ้ายรายนี้ถือว่าน่าจะเป็นตัวจบให้กับแมนยูได้นะและเราก็ปล่อยลุคชอไปแล้วทีนี้เนี่ยซีเรลมาลาเซียก็อาจจะเป็นสำรองยาวๆนะตอนนี้ฮะ และก็เรกิลอนก็เป็นสำรองอีกหนึ่งเบอร์ครับทุกคนก็แบ็กซ้ายเราจะมี rotation อยู่สามคนนะครับผมรวมเตโอ เอร์นองเดสด้วยฮะ เรียบร้อยครับมาแล้วครับในส่วนของแบ็กซ้ายอย่างเตโอ เอร์นองเดสครับเข้ามาสู่ตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ถือว่าเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อมายืนคู่กับริซาโดมาติเนสทางด้านซ้ายและก็ต้องเล่นร่วมกับควารัสเคเลียจะเป็นอย่างไรแต่ก็ดีอย่างนะสองคนนี้เนี่ยผมว่า timing เกมน่าจะได้เพราะว่าพี่แกมาจากลีกเดียวกันควารัสเคเลียจากนาโปลีและอโดเนสมาจากเอซีมิลานนะ และในเกมถัดไปตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าแบ็คเพิ่มขึ้นมาทุกคนแบ็คซ้ายอย่างเตโอโนเดสมาแล้วผมว่าแบ็คขวาต้องมาต่อว่ะ แบ็คขวาต้องมาต่อทุกคนหยุดแค่นี้ไม่ได้ถ้าซ้ายมาขวาต้องมาต่อครับทุกคนแบ็คขวารายนี้เนี่ยจะไม่ใช่แบ็คขวาอายุน้อยนะทุกคนจะไม่ใช่แบ็คขวาที่เราจะเอามาปลูกปั้นผมว่าแมนยูเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องการปั้นเด็กแล้วเพราะเด็กเยอะมากต้องการคนที่เอามาแล้วลงเปาะใช้ได้เลยนะครับด้วยความที่นักเตะคนนี้เนี่ยมีประสบการณ์สูงและผมคิดว่าน่าจะช่วยได้ดีนะครับคือทางด้านของคีแรนทิปเปียจากนิวคาสเซิลอีกแล้ว <laughs> ด้วยความที่ทิปเปียเนี่ยวัยสามสิบสองก็จริงแต่ว่านิวคาสเซิลน่ะเป็นทีมที่เล่นบอลด้วยพละกำลังสูงมากผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดสมมติมาเล่นให้กับแมนยูในวัยสามสิบสองไม่น่ามีปัญหาและแน่นอนครับไม่ได้เป็นการมาแย่งตำแหน่งของบิซาก้าแต่ว่าเป็นการมาช่วยนะแบ่งเบาภาระในอีกหนึ่งอย่างนะเป็นการเล่นเกมรุกก็ดีการเล่น set piece ตอนนี้เนี่ยแมนยูจะได้ฉายานิวคาสเซิลสาขาสองแล้วทุกคน <laughs> ยอกเดี๋ยวผมจะขอเรียกราคาไปที่สามสิบล้านก่อนแล้วกันทุกคนโอ้ นิวคาสเซิลบอกขอแลกเมสันเมาส์โอ้โหใจมันเด็ดมากเราอาจจะให้เพิ่มครับจากสามสิบเป็น สามสิบสองจุดห้า แล้วกัน อ่ะ ดูสิว่าเอ็ดดี้ฮาวจะว่าอย่างไรฮะ โอเค บวกเพิ่มอีกสองล้านไม่ต้องเสียเมสันเมาส์ด้วยก็ถือว่าใช้ได้ทุกคน ถามว่า สามสิบสอง ล้านกับนักเตะอายุ สามสิบสอง แพงไหมก็ถือว่าแพงอยู่นะ แต่โอเคแหละผมคิดว่าด้วยเรตติ้ง แปดสิบห้า ยังใช้งานได้อยู่แน่นอนทางด้านของคิรันชิปเปีย และมาเซ็นสัญญากันก่อนครับ เรานำเข้านักเตะอังกฤษอีกหนึ่งรายครับทุกคนสำหรับคิรันชิปเปีย คือเรากะว่าเอามาใช้สักปี สอง ปีนะ ให้แบบทีมมันเซตได้ดีก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะเสริมแบ็คขวานะอนาคตไกลเข้ามาสำรองอีกสักหนึ่งตัวแล้วกัน เราจะให้ค่าเหนื่อยคิรันชิปเปียที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะเขารับอยู่ที่เก่าคือ หนึ่งแสนสองหมื่น ครับ แล้วก็ในส่วนของและก็โบนัสกินเปล่าอยู่ที่ราวๆ เจ็ดแสนห้าหมื่น ครับไป เรียบร้อยครับคิรันชิปเปียครับแบ็คประสบการณ์สูงครับแต่ว่ายังฟิตปังอยู่นะ เข้ามาเติมให้กับกองหลังแมนยูครับ ไม่มากก็น้อยผมว่าน่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วสำหรับคิรันชิปเปียอาจจะต้องมองหาตัวนักเตะที่เอามาใช้งานได้เลยนะทุกคนในยุคนี้นะ เพราะว่าการแข่งขันมันสูงครับ เราไม่สามารถที่จะดึงนักเตะดาวรุ่งมาลองใช้ครึ่งฤดูกาลแล้วก็หวังให้มันเติบโตได้ และก็ตัวสำรองเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลเดี๋ยวค่อยมาที่หลังนะ ซึ่งทิปเปียเนี่ยจะลงมาเล่นในส่วนของแบ็คขวาให้เราก่อน และก็อนาคตเราจะไปเสริมแบ็คขวาตัวใหม่ ที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงรอเสียบทิปเปียก็ค่อยว่าอีกทีแต่ผมว่าทิปเปียน่าจะยืนให้เราได้ครับ อย่างน้อยสองปีต้องได้แน่นอนนะและก็แน่นอนครับวันบิซาก้าอาจจะต้องถูก drop ลงไปหน่อยครับ เป็นคิรันชิปเปียในตำแหน่งแบ็คขวาครับ โอเคอะไรครับผมตอนนี้เราได้แบ็คขวาคนใหม่เข้ามาแล้วคือคิรันชิปเปียครับ ในแมตช์ต่อไปกับการเจอกับดอร์ทมุนด์เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองใช้ สี่ สี่ สอง เหมือนเดิมครับทุกคน และจะลองดูครับผมว่าเมื่อเจอทีมใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะไปได้รอดหรือเปล่าครับ หลังจากที่เราเซ็นเอโรเดสเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วก็ตามด้วยคิราชิเปียเป็นแบ็คขวาซ้ายเข้ามา อนาคตจะมีใครต่อเนี่ยต้องรอลุ้นครับ แต่ว่าตอนนี้เราเซตแผงหลังค่อนข้างโอเคแล้วนะ เพราะว่าทุกคนดูเจาะลึกเข้าไปครับแผงหลังของเราเนี่ยคิราชิเปีย แปดสิบห้า ครับ วาราน แปดสิบห้า ลิซันโด ปาติเนส แปดสิบสี่ และและก็ตีโอเนี่ย แปดสิบห้า คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยแผงหลังเรามี status ค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าเออมันมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ มันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เลกิลอน เจ็ดสิบแปด มันห่างกับลิซันโดเยอะมาก เกมกับดอร์ทมุนด์ครับ วันนี้คิราชิเปียเปิดตัวครับ เช่นเดียวกับตีโอเอนงเดสนะ แต่ว่าเอนงเดสเนี่ยเขาได้ซิมแมตช์ไปแล้วหนึ่งเกมก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการเปิดตัวเกมแรกนะ เอาละตั้งเกมที่แมนยูเต็ดก่อนครับบูโน่กิมาไรส์ออกมาที่คิราชิเปีย บูโน่เฟเดสเลี้ยงตัดเข้ามาเอาแล้วบูโน่ช้าโอ้โหจังหวะนี้เหลือเชื่อไปช้าเอง และโดนสวนกลับเฉยเลยโอ้โหไปเหม่ออะไรครับบูโน่แล้วตั้งเกมที่ดอร์ทมุนด์บ้างครับเกมเขาเร็วมากครับดอร์ทมุนด์เมสันเมาส์หยอดมาโอ้โหแล้วแม่นมากฮอยลุนจับจับลงสวยมากน้อยแค่ไหนฮอยลุนฝากขวามาบูโน่เฟรนเดสแล้วหักซ้ายยิงเรียบร้อยหนึ่งศูนย์เลยโอ้โห เอาเรื่องครับโอโต้กับบอล direct ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหเร็วมาก เมสันเมาส์ครับสาดยาวให้ฮอยลุนและเติมมาที่บรูโน่เฟอร์นันเดสเข้าซ้ายยิงเข้าให้เลย โอ้ถือว่าลูกนี้ เห็นแบบ vision ดีมากครับทางด้านของเมสันเมาส์ครับฮอยลุนนี่อยู่ด้านหน้าคนเดียวแล้วหนีกับดักล้ำหน้าได้สวยครับ หยอดยาวขึ้นมาครับแล้วบรูโน่เติมขึ้นมาสวยมากและเป็น หนึ่งศูนย์ จากแมนยูไนเต็ดนะแล้วเคลียร์ขึ้นมาครับเมสันเมาส์ลงมาช่วยเกมรับได้สวยครับตั้งที่วารานวารานหลบมาสวยมาก วารานอักออกขวามาที่เมสันเมาส์อีกทีเมสันเมาส์ตอกส้นกลับมาทิปเปียขอกันอับราบัตครับอับราบัตฝ่ามาทิปเปีย ทิปเปียไปแล้วจะเปิดไม้ทิปเปียจังหวะนี้เลือกที่จะบังแล้วทิปเปียหมุนกลับมาก่อน เข้ามาด้านในฮอยลุนฮอยลุนตามมาที่บูโน่ไม่น่าเหลือลูกนี้โอ้โห สองศูนย์ จากแมนยูเต็ด จากมุมธงสู่ด้านในโอ้โหไม่เปิดทิ้งเปิดขว้างด้วยครับต่อบอลตามช่องเดือดมากแมนยู อูและ combination play ด้านขวาแล้วก็จะเป็นอัมราบัตเมสันเมาส์ รวมถึงคีรันทิปเปียทำดีมากและจบที่บูโน่อีกแล้วอู้จะแฮตทริกสองเกมเพราะว่าเนี่ยเพราะว่าใน part ที่แล้วเนี่ยเกมกับเวโรนาบูโน่แฮตทริกนะครับทุกคนเนี่ยแบ็คขวาซ้ายเราลงมาช่วยรับเนี่ยต่ำๆเลยอะ แล้วมาที่เอเวอเรชันไม่ผ่านกิมาไรอีกแล้วหูตามติดได้ดีมากครัสเคเลียครัสเคเลียแล้วเห็นฮอยลุนตรงนี้ครับฉีกออกมาสวยมากฮอยลุนดึงกลับมาแล้วมาที่กิมาไรบูโน่กดขวาและเซฟที่โคเบลอีกทีโอ้โหลูกนี้ยิงไกลซะเลยแล้วฝากมาสวยตรงกลางครับโอ้เอเมเรชานช่องนี้มาดีมากๆหักต่อมามาเล่นมาเล่นยิงเสาแรกเลยโอ้โหดีครับโอนาน่า ปิดมุมได้ดีอะ แมนยูสวนกลับที่ฮอยลุนฮอยลุนเลือกออกซ้ายมาบูโน่กิมาไรแล้วควารัสเคเลียแทงกิมาไรส์มากิมาไรส์รอตรงกลางเติมครับวารานฝากมาที่ฮอยลุนคาซิมิโร่มาต่อที่ฮอยลุนครับแล้วฮอยลุนจังหวะนี้แหวกไปเองฮอยลุนมาแล้วกดขวาโอ้ไม่เข้ากรอบไปไหนไม่รู้แล้วก็จบเกมไปเลยโอ้โหแมนยูก็สามารถเฉือนมาได้ สองหนึ่ง เลยครับครึ่งหลังโดนประตูไปหนึ่งประตูครับเปลี่ยนตัวครับการเปลี่ยนคาเซมิโร่ลงมามีปัญหาพอสมควรนะเพราะว่าเขาไม่ใช่ ซี เอ็ม จริงๆ พอเป็นใน Manager Mode แล้วเนี่ยพอนักเตะมันไม่ถนัดตำแหน่งไหนแล้วเนี่ยมันมีปัญหาพอสมควรนะเช่นเดียวกับอันโตนี่นะทุกคน อันโตนี่วันนี้ก็เงียบแล้วครึ่งหลังลงมานี่ก็หายไปเลยอะถือว่าตัดเกรดกันก่อนตัดเกรดที่อุ่นเครื่องมาเนี่ยผมรู้สึกว่าอัมราบัตถึงแม้จะ แปดสิบ เรตติ้งนะแต่เล่นในตำแหน่ง ซี เอ็ม ดีมากถ้าเราจะไปในทาง สี่ สี่ สอง ต่อไปผมว่าต้องเสริม ซี เอ็ม เข้ามาและต้องปล่อยคาเซมิโร่ออกไปทุกคนในส่วนของปีกขวาเนี่ยเมสันเมาส์ก็เล่นได้ดีแต่ว่าถ้าได้ขวาแบบธรรมชาติเข้ามาผมว่าดีกว่านี้นะผมว่าดีกว่านี้เยอะเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องดูครับว่าเราจะนำใครเข้ามาเพิ่มเติมครับส่วนกองหน้าเนี่ยต้องมีตัวสำรองของฮอยลุนนะเอาล่ะทุกคนผมมีอีกหนึ่งทฤษฎีนะที่ผมรู้สึกว่าแม่งจริงว่ะคือทุกคนจะสังเกตว่าสมัยเนี้ยถ้าเป็นแบบแผน สี่ สาม สาม ใช่ไหมมันจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู กับ แอล ดับเบิลยู ใช่ป่ะส่วนมากจะเป็นหน้าขวาถนัดซ้ายหน้าซ้ายถนัดขวา แต่คือถ้าเป็น สี่ สี่ สอง แบบแฟลตนะทุกคน ทุกคนลองสังเกตเห็นนะสองคนนี้ผมสังเกตมาหลายเกมแล้วเมสันเมาส์ถนัดเท้าขวาเล่นทางขวาในตำแหน่งที่ไม่ได้แบบเกิดมาเพื่อปีกขวาแม่งเล่นดีกว่าควารัสเคเลียเท้าขวาจะเล่นทางซ้ายในตำแหน่ง สี่ สี่ สอง นะแต่ทุกคนคิดตามนะในตำแหน่ง สี่ สี่ สอง เราอาจจะต้องเอาเท้าขวามาเล่นทางขวาแบบควารัสเคเลียสลับมาเล่นทางขวาแทนและต้องหาปีกซ้ายที่ถนัดเท้าซ้ายมาเล่นทางซ้ายแทนทุกคนพูดถึงแมนยูสมัยก่อนปีกซ้ายคือใครไรอันกิกปีกขวาคือใครโรนัลโดเห็นไหมคือมันอาจจะมีสลับกันกลางเกมแต่ว่าถ้าเกิดเริ่มต้น format อ่ะมันคือขวาถนัดขวาซ้ายถนัดซ้ายอย่างที่ผมบอกไปเราลองใช้แผนนี้ดูก่อนนะผมลองสังเกตมาหลายเกมแล้วว่าปีกขวาถนัดเท้าขวาจะเล่นได้ดีมากกว่าใน สี่ สี่ สอง นะเดี๋ยวต้องดูครับว่าถ้าเกิดสมมติเอาควารัสเคเลียมาเล่นปีกขวาแล้วจะดีขึ้นไหมและเดี๋ยวเราไปหาปีกซ้ายถนัดเท้าซ้ายดีกว่าทุกคนจัดไปฮะเอาล่ะผมไปเจอปีกหนึ่งตัวครับซึ่งคิดว่าจริงๆแล้วเขาเล่นเป็นปีกขวานะแต่เขาถนัดเท้าซ้ายและก็เป็นปีกที่มีพละกำลังที่สูงนะครับผมและก็รวมถึงมีความเป็นทีมเวิร์กสูงด้วยนะราคาไม่น่าแพงเราอาจจะไม่ได้คาดหวังให้เขามาเป็นตัวจริงนะครับแต่ว่าลองมาใช้ดูก่อนถ้าไม่ work ค่อยเสริมตัวที่เรียกว่าเป็นระดับ top top เข้ามาแล้วกันแต่ว่าถ้ามัน work ผมว่าเราก็ประหยัดเงินไปได้เยอะครับคูรูเชฟสกี้ครับปีกจากฟากฝั่งของสเปอร์นะแน่นอนว่าเขาเป็น อาร์ ดับเบิลยู นะครับแต่ว่าเราจะเราจะโมอ่ะให้เขามาเป็น แอล ดับเบิลยู หรือว่า แอล เอ็ม เพราะว่าเขาเป็นปีกถนัดเท้าซ้ายเราจะมาปั้นให้เขาเป็นปีกสายเปิดทุกคนแน่นอนว่าเขามีค่าการ cross บอลที่ดีมากคือ แปดสิบห้าทำไปเล่นไปแต่ว่าเอาล่ะผมว่าค่าตัวของคูรูเชฟสกี้ไม่น่าจะแพงมากมั้ง ดูทรงแล้วแม่งห้าสิบล้านแต่ว่าโอเคผมจะลองปั้นให้เขาเป็นหน้าซ้ายดูดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไรทุกคนสำหรับคูรูเชฟสกี้นะไปสี่สิบล้านบวกกับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับขอยื่นซื้อแต่ว่าสเปอร์ก็เหมือนจะยอมขายแต่ว่าขอที่สี่สิบเก้าล้านครับอ่าสเปอร์เปิดมาแล้วบอกขอสี่สิบเก้าล้านนะเขาไม่มีทีท่าเลยนะ แสดงว่าอยากขายอยู่แล้วโอเคในส่วนของสเปอร์เนี่ยเราขอกดลดลงนิดนึงแล้วกันเหลือประมาณสักสี่สิบห้าล้านนะถ้าอยู่ใน range สี่สิบห้าล้านผมว่าโอเคนะดีลนี้ เรียบร้อย ปิดดีลแบบชิลจัดเลยและแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะไปปิดดีลกันแบบรวดเร็วนะและก็หวังว่าจะซ้อมทันลงในเกมแรกกับวูฟแฮมตันนะคูรูเชฟสกี้ครับจะเข้ามาเป็นนักเตะสำคัญในทีมครับโอเคนะไม่ได้เป็น crucial ครับซึ่งก็ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาไม่ได้เป็นตัวจริงก็ไม่น่าจะงอแงอะไรครับอ่านี่ถือว่าเราดักทางไว้แล้วครับเรียบร้อยค่าเหนื่อยเขาก็ไม่ได้ขอเลือกเยอะด้วยครับแต่ว่าจะไปเน้นในเรื่องของการยิงประตูสิบประตูจะได้รับอีกหนึ่งล้านซึ่งก็โอเคนะจัดไปฮะไม่ต้องต่ออะไรมากมายเพราะว่าพี่แกยื่นมาค่อนข้างดีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อครับสมฐานะของนักเตะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับทุกคนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยแหละและก็นำเข้าอีกหนึ่งคนครับในด้านของคูรูเชฟสกี้ครับปีกชาวสวีเดนรายนี้ทุกคนกำลังสงสัยว่าเฮ้ยโอ้โหแต่ละคนที่ซื้อมาเนี่ยมันดูขัดหูขัดตาเหลือเกินแต่เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูว่ามันไปได้ทุกคนชุดนี้มันไปได้และน่าจะไปได้ดีด้วยฮะเอาละครับผมมาคูรูเชฟสกี้ครับ เข้าสู่แมนยูเรียบร้อยด้วยค่าตัวราวๆสี่สิบห้าล้านปอนด์ครับบอร์ดบริหารว่าไงเอ่ย บอร์ดบริหารบอกว่า เกรด เอ ดิโอเคไม่ได้แพงนะฮะสวยงาม อะไรครับผมหลังจากที่เราเสริมคูรูเชฟสกี้เข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำสิ่งสิ่งหนึ่งแบบรวดเร็วเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาครับคือการแปลงสภาพเราทำการแปลงคอรัสเคเลียเป็นปีกขวาเรียบร้อยแล้วอีกยี่สิบแปดวิก็ไม่ได้นานนะทุกคนแป๊บเดียวเองแล้วก็คูรูเชฟสกี้ครับเราจะเปลี่ยนให้เขาเป็นปีกซ้ายอ่า แอล เอ็ม นะครับ ใช้เวลาสอง week ทุกคนอ่าประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ได้นานนะถือว่าโอเคเลยอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมจะลองทำพิสดารดูนะทุกคนสังเกตดูไหมแม็กโทมิเน่เนี่ยเคยโดนล้อนะว่าเฮ้ยมึงเป็นกองกลางตัวยิงหรือเปล่าเคยเล่นกองหน้ามาก่อนหรือเปล่ามันเป็นกองกลางที่พยายามจะเอาชนะแล้วก็ลงไปยิงประตูสำคัญได้ตลอดเวลาหน่วยก้านมันก็ดีนะค่าจบสกอร์มันเจ็ดสิบก็ไม่ได้แย่หรือว่าเราจะมาปั้นให้มันเป็นกองหน้านะในอนาคตดี ผมว่าปีนึงอ่ะเราได้ใช้แน่นอนแม็กโทมิเน่ในตำแหน่งกองหน้าทุกคน <laughs> ทุกคนอยากมาเห็นโปรเจกต์นี้ด้วยกันไหม ปั้นแม็กโทมิเน่เป็นกองหน้าทุกคนซึ่งผมอยากเห็นว่ะจัดไปเลยละกัน <laughs> เรียบร้อยก็ฝากคุณโดครับโบกมือ bye bye ไปที่เบนฟิก้านะแล้วก็ซื้อขาดในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับอะไรครับผมตอนนี้ morale ใน dressing room นี่เรียกว่า happy จัดๆและเกมนี้ครับแมนยูบอกเลยว่าฝึกกันมาเต็มสูบเพราะว่าค่าความฟิตและค่า sharpness บอกเลยว่า <laughs> เขียวอี แล้ววันนี้เราจะลงไปลุยกับวูดแฮมตันในทีมชุดนี้เลยแล้วกันนะครับผมจัดไปครับ let's go อะไรครับผมเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดเกมแรกครับของลีกฤดูกาลนี้เจอกับ วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ฮะ กับกุนซือตำนานของทีมครับเวนรูนี่ครับวันนี้แมนยูจะเปิดประเดิมได้ดีแค่ไหนครับ อะไรครับผมเกมจะเริ่มครับที่ฝั่งวูฟแฮมตันกันก่อนเลยครับผมมา เกมนี้เปิดสนามครับมาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับคาลัมดอยจังหวะนี้เลี้ยงขึ้นมาเองคาลัมดอยวนกลับมา ฝากมาสวยที่คุณย่าคุณย่าจังหวะนี้มีวารานบังอยู่แล้วจะยิงดื้อๆอย่างนี้ยากนิดนึงครับเคาะมาที่ควารัสเคเลียควารัสเคเลียฝากมาช่องนี้ของบูโน่เฟรนเดสและบูโน่ส่งให้ควารัสเคเลียไหมไม่ใช่ครับส่งมาตรงกลางบูโน่กิมาไรติดเครื่องมาแล้วกิมาไรจังหวะนี้เสาสองรออยู่เอาแล้วเลยไปนู่นเลยโอ้โหแล้ว จังหวะนี้มองเช็ดแล้วไม่เข้าโอ้โหดู โอ้ยยังไม่มีดวงมากพอครับอ่ะแล้วตัดมาได้ที่ควารัสเคเลียไปแล้วควารัสเคเลียมาสุดทางเปิดย้อนเข้ามาแล้วค่อยลุ้นพักออกหนึ่งทีและดีดติดเซฟไปแล้วบูโน่มาช่วยไล่ให้ครับโอ้โหแล้วสาดยาวขึ้นมาโอ้โหทิ้งให้กองหน้าเขาวิ่งครับลิซานโดมาร์ติเนส ให้เลมิน่าและลิซานโดมาร์ติเนสจังหวะนี้ตามเลมิน่าทันไหมแล้วมองเอาลงพื้นโอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้แล้วโดนง่ายจังนะโอ้โห เลมิน่า จังหวะเมื่อกี้หนีลิซันโดมาแล้ว โอ้โหเปิดเข้าหัวเลยดูครับจังหวะนี้ลิซันโดก็ไม่กล้าเข้าสกัดแล้วแล้วเปิดมาดีมากวารานมงวืดแล้วลงพื้นโอ้โหแล้วดูเดี๋ยวโอนาน่ามึงผวาอะไรวะนะเพื่อน ดูโอนาน่า มึงผวาอะไรเนี่ย ผวาอะไรโอ้โหเรียบร้อยเลย ตรงเป็นตุงจริงๆคนคนนี้แล้วเติมมาด้านข้างซาลาเบียซาลาเบียจังหวะนี้มาดื้อๆก็ยากหน่อยครับเอาระบัดแล้วคืนกลับมาก่อนที่ทิปเปีย ทิปเปียไปแล้วด้านหน้ามีทั้งบูโน่และควารัสเกเลีย ส่งมาแล้วขอกันมาง่ายๆกับบูโน่เฟรนเดสทิปเปียจะเปิดแบนแค่ไหนทิปเปียหยอดเข้ามาแล้วจังหวะนี้มงเช็ดเรียบร้อยโอ้โหทิปเปียมงดีด้วยครับฮอยลุนแล้วก็ทิปเปียเปิดโอ้โหแม่นมากครับ โอ้ลูกนี้ถือว่าต้องชมทิปเปียเติมมาสวยมากแล้วโอ้โหเปิดเข้าหัวแบบช้ำหมั่งแล้วโอ้โหลูกนี้ถือว่าฮอยลุนมงดีมากครับไม่งั้นนี่สะบัดไม่เข้าเสาสองแน่นอน เรียกว่าจุดที่ผู้รักษาประตูพุ่งไม่ถึงจริงๆครับถึงจะสามารถเป็นประตูได้แล้วก็ยอดเยี่ยมจัด แล้วมาที่ซาลาเบียซาลาเบียตอกส้นมาจังหวะนี้แล้วเข้ามาตรงกลางได้ได้ยิงโอ้โห โอ้โหลูกนี้เอนันเดสน่าจะใบเหลืองคือเข้าช้าไปแล้วแต่ว่าลูกนี้ต้องชมโอนาน่าช่วยได้ทันนะ วันนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ง่ายอยู่แล้วแล้วเปิดเข้าไปตรงกลางโอนาน่ารับได้สวยครับ ด้านหน้ามีคนเดียวแล้วโอนาน่าไม่รู้จะเปิดใครเอาบอลลงเล่นกับพื้น วารานยกไปให้ ตรงนี้ทิปเปียแล้วมงไปที่ควารัสเกเลียควารัสเกเลียไปแล้วติดเครื่องดวลความเร็วควารัสเกเลียหยอดกลับมาแล้วฮอยลุนไม่ถึงครับมาที่ลิซานโดมาร์ติเนสมาร์ติเนสไปเองแล้วลิซันโดจังหวะนี้เห็นบูโน่ขอตรงกลางแล้วบูโน่ช่องนี้เห็นฮอยลุนอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยโอ้โห เติมมาสวยมากๆครับเป็นสองกองหน้าช่วยกันได้ดีจัดระหว่างบูโน่กับฮอยลุน บูโน่นี่คือใจกว้างมากครับคือจริงๆอ่ะยิงซ้ายเองก็ได้แต่ว่าเห็นฮอยลุนเติมเข้าจุดแล้วก็ส่งมาแบบง่ายๆต้องชมลิซันโดครับคือเขาบุกขึ้นมาเองเลยนะโอ้โห แล้วก็แปะเข้าง่ายๆครับตามช่องก็เป็นสองลูกของฮอยลุนครับอู้เกือบแฮตทริกแล้วนะ ช่องนี้มาสวยครับมาที่คุณย่าคุณย่ากับวารานโอ้โหวารานคืนหลังมาที่โอนาน่าแล้วเห็นด้านหน้ารออยู่โอนาน่าปล่อยบอลตกที่ควารัสเกเลียแล้วควารัสเกเลียมาทางซ้ายแทนควารัสเกเลียจังหวะนี้ติดเครื่องไปแล้วแล้วหักเข้าด้านในไปแล้วบูสวยงามมากควารัสเกเลียแล้วไปติดเครื่องจังหวะนี้ควารัสเกเลีย และเดี๋ยวก่อน เป็นใบแดงเลยเหรอจานเฮ้ย โอ้โหใจร้ายเกินคือลูกนี้ก็แบบพยายามตามมาเล่นนะแต่ว่าโอ้โหไม่คิดว่าถึงใบแดงครับโอ้ใบแดงเลยโอ้โหอย่างโชคร้ายโอ้แล้วบูโน่โดนช็อตครับเป็นอัลโตนี่มาซิยาวเล่นทางซ้ายจำเป็นครับโอ้ทิปเปียยกมาแล้วเบสันเมาปล่อยไหลอู้เบสันเมาดูเอาเรื่องครับเบสันเมาหลุดมาดีมากเบสันเมาหยอดเข้ามาตรงนี้แล้วปาดต่อมาฮอยลุนจับโอ้โหเกือบได้ยิงเกือบแฮตทริกโอ้ถ้ากระดกหลุดนี่คือไปแน่นอนเปิดเข้ามาจังหวะนี้ตรงกลางแล้วไม่ถึงครับจังหวะนี้เบสันเมา วิ่งเข้ามาซัดเลยโอ้โห เบสันเมา ผู้รักษาประตูเขาออกมาตัดบอลแล้วหลุดตำแหน่งเมสันเมาส์เลือกที่จะโอ้โหวางยัดไปที่หน้าประตูแล้วเข้าเฉยเลยอะคือลงมาครึ่งหลังแล้วดูหวือหวานะเมสันเมาส์ครับ เนี่ยลูกนี้ผู้รักษาประตูเขาออกมาแล้วเขาล้มครับเมสันเมาส์ก็เลือกแบบกด บอลเด้งๆไปติดขาผู้รักษาประตูเขาเข้าไปเฉย โอ้ถือว่าเป็นการเล่นเสี่ยงที่ถือว่าใช้ได้อะ แล้วก็เข้าประตูไปเลยครับโอ้โหผู้รักษาประตูเขาคงแบบวิ่งหน้าตั้งกลับไปประจำตำแหน่งทุกคน เก็บได้ที่อัมราบัตอัมราบัตหยอดให้ฮอยลุนจังหวะนี้ฮอยลุนเก็บได้สวยฮอยลุนเอาบอลลงแล้วฮอยลุนจับได้ดีฮอยลุนย้อนกลับมาที่เมสันเมาส์แต่ว่ามันลึกไปโอ้โหเมื่อกี้ขึ้นมากันสามคนแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้ จบที่ สามหนึ่ง ครับทุกคนแมนยูเต็ดเปิดบ้านชนะวูฟแฮมตัน สามหนึ่ง มีหนึ่งใบแดงคือควารัสเคเลียโอ้โหอย่างเศร้าเกมหน้าแม่งโดนแบนเผลอๆสามนัดด้วยฮะเอาละครับผมจบเกมแรกกันไปสองลูกจากฮอยลุนหนึ่งลูกจากเมสันเมาส์เอาจริงๆนะอย่างที่ผมบอกไปในเกมแรกเนี่ยคูรูเชฟสกี้ยังดูเกรดมันยังไม่ถึงอ่ะเดี๋ยว part หน้าทุกคนปีกตัวจี๊ดเข้าแน่นอนทุกคนและประเด็นคือควารัสเคเลียผมไปแล้วส่วนหน้าเนี่ยผมอาจจะต้องเสริมเข้ามานะเพราะว่าสำรองฮอยลุนเนี่ยก็จะมีแค่มาซิยาคนเดียวผมว่าไม่พอถ้าเกิดสมมติวันไหนบูโน่ฟานเดสไม่ฟิตพอแล้วกองหน้าก็ไม่มีที่ลงเลยนะเอาล่ะ part นี้ขอส่งการบ้านให้ทุกคนเล็กน้อยละกันใครที่อยากจะให้ผมเซ็นปีกตัวจี๊ด ฝั่งซ้ายเข้ามาสักหนึ่งคนครับใครก็ได้เป็นปีกถนัดเท้าซ้ายตัวจี๊ดนะเข้ามาเพิ่มเติมในฝั่งซ้ายและก็รวมถึงกองหน้าด้วยนะครับอีกหนึ่งคนเข้ามาช่วยครับหมุนเวียนในส่วนของกองหน้า part หน้าถ้าใครตรงใจผมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเสริมเข้ามาแล้วตัวนี้แม่งได้แน่นอนเราเจอกันแน่นอนครับใน part ต่อไปสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรีวิวครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย